การ์ตูนอะไรวะเนี่ย
ผมชื่อเอโดงาวะโคนัน ตัวตนที่แท้จริงของผมคือคุโดชินอิจิ เด็กหนุ่มม.ปลายยอดนักสืบอัจฉริยะ ที่ไขคดียากๆนับไม่ถ้วน ในวันนั้นผมได้พบเจอกับชายชุดดำปริศนาสองคน จึงแอบตามไปดู แต่ผมกลับถูกทำร้ายและโดนกรอกยาปริศนาจนสลบไป พอตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าร่างกายของผมหดเล็กลงจนกลายเป็นเด็กไปซะแล้ว ก็นะ ถึงแม้ร่างกายผมจะเป็นเด็กแต่ ผมก็ไม่เล็กนะครับ ตัวตนของผมถือว่าเป็นความลับสุดยอด จะให้ใครรู้ไม่ได้เด็ดขาด มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นแหละที่รู้ว่าผมคือคุโดชินอิจิ ซึ่งก็คือดร.อากาสะ พ่อของผม แม่ของผม เฮจิ ไฮบาระไอ และ อีกกี่คนผมก็จำไม่ได้แล้ว ก็นั่นแหละครับ เอาเป็นว่ามีไม่กี่คนจริงๆ ที่รู้ตัวตนของผม และผมก็บอกรันเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ เพราะกลัวว่าเธอจะเป็นอันตรายจากองค์กรชายชุดดำ
โคนันคุง วันนี้เรามาอาบน้ำด้วยกันไหมจ๊ะ
ได้สิครับพี่รัน วันนี้ผมอาบน้ำด้วยนะ ลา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  ผมบอกพี่รันไม่ได้จริงๆครับ กลัวเธอว่าจะเป็นอันตราย
ถ้าชอบก็กดติดตามกันด้วยนะคะ